สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมาให้ดูที่หนูทำนะคะ อันแรกก็จะเป็น น้องตื่นนอนมานะ แล้วก็ตอนนี้น้องเป็นหวัดอยู่ แล้วก็มา เช็ด แล้วก็ฮัดชิว เสร็จแล้ว แล้วก็ลงบันไดตึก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  แล้วก็มาอาบน้ำ ไอ้คือฝักบัวนะคะ อันนี้คือเป็น เอ่อ เป็นอ่างนะคะ แล้วก็ จะมา จะมา แล้วก็มาเช็ดหน้าเช็ดตัว เสร็จแล้วก็ มา เข้าห้องน้ำฉี่อะไร แล้วก็มา มาเปลี่ยนชุด แล้วก็มา ถ้าเราเบื่อนะคะ แล้วก็ตุ๊กตา ยังไงอุ้ย เอ้ย ลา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  แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็ อาบน้ำ แล้วก็ตุ๊กตาไปเก็บก่อน อาบน้ำ อาบน้ำ แล้วก็ แล้วก็มาถูตัว เอ้ย แล้วก็มา เอิ่ม มาเช็ดตัว แล้วก็มาเข้าห้องน้ำ แล้วก็เปลี่ยนชุด แล้วก็ ไปนอนกับตุ๊กตาเลยค่ะ นี่ แล้วก็จบแล้วนะคะ บายบาย สวัสดีค่ะ
ความขัดแย้งระหว่างคนกับคนควรแก้ไขด้วยคำว่าการให้อภัยเพื่อที่เสียขอโทษด้วยใจ